ว่างงานเลยค่ะ ประมาณ 8 เดือน มีหนี้ติดมาด้วยประมาณ 4-5 แสนเนี่ย ตอนนี้รายได้รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ7ล้าน8แสนบาทค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะนิติการปีดาค่ะ อายุ 36 ปี ก่อนหน้านี้ก็เป็นแม่ค้าค่ะ เป็นแม่ค้าตลาดนัดที่อุบล จุดที่ผ่านก็คือว่ามันมีโควิดปิดตลาดแล้วก็คือไม่สามารถที่จะไปขายได้แล้ว แต่เรารอให้ตลาดเปิดนะ เพื่อที่แบบว่าเราไม่มีช่องทางอื่นในการแบบหารายได้แล้วอะคือรอประมาณ 2 เดือน สุดท้ายก็คือแบบรอไม่ไหวแล้ว ก็คือกลับบ้านนอกเลยค่ะ ไปพึ่งพ่อพึ่งแม่ประมาณนี้ว่างงานเลยค่ะ ประมาณ 8 เดือน คือเรามีค่าใช้จ่ายเยอะด้วย เรามีหนี้ติดมาด้วยประมาณ 4-5 แสนเนี่ย บางทีมันถึงจุดที่เราต้องจ่ายหนี้เราต้องให้พ่อกับแม่ไปกู้อะเพื่อที่จะเอาเงินมาให้เราแบบไปจ่ายหนี้ มาเจอเพราะว่ามาเปิดเฟซแล้วก็คือเห็นเพื่อนโพสต์ว่าแอปเนี้ยคือสามารถสร้างรายได้ได้ ในเดือนแรกอะก็คือเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็คือทำไปด้วย เดือนแรกได้ 20,000 3 เดือนเนี่ยผ่านไปได้ประมาณแสนกว่าบาทละก็อยากขอบคุณบอสที่ให้โอกาสทั้งตัวเราแล้วก็หลาย ๆ คนอะที่เขาสามารถเข้ามาทำธุรกิจได้โดยที่เขาแบบไม่ได้มีต้นทุนทั้งเงินแล้วก็ทั้งความรู้